ไวรัลถึงเวียดนาม ไอเดียตำรวจไทยใช้ AI ปิดหน้า จนเพื่อนบ้านอยากทำตาม เคยจินตนาการไหมคะ ว่าถ้าเจ้าหญิงดิสนีย์หรือลูฟี่ บุกไปรวบตัวแก๊งค้ายาหน้าปากซอยจะเป็นยังไง ฟังดูเหมือนพล็อตหนังใช่ไหมคะ แต่นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในเพจสถานีตำรวจบ้านเราเองค่ะ เรื่องนี้กลายเป็นไวรัลสนั่นไปถึงเวียดนามเลยนะคะ เมื่อพี่ๆตำรวจชุดสืบสวน เขาปิ๊งไอเดีย เปลี่ยนคาบแถลงข่าวจับกุมที่ปกติจะดูเครียดเครียดๆให้กลายเป็นตัวละครดัง ทั้งแก๊งหมวกฟาง เจ้าหญิงดิสนีย์หรือแม้แต่ซานตาคลอสที่มาจับโจรรับปีใหม่ แต่ช้าก่อนค่ะ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าพี่ๆเขาแต่งตัวคอสเพลย์ลงพื้นที่จริง ๆ นะคะ เพราะในความเป็นจริง นี่คือพลังของ AI ค่ะ ท่านผู้กำกับสถานีตำรวจนั้น เฉลยว่าที่ต้องใช้ AI แปลงโฉมแบบนี้ ไม่ได้ทำเพื่อความฮาอย่างเดียวนะ แต่หัวใจสำคัญคือความปลอดภัยค่ะ เพราะชุดสืบสวนต้องทำงานทางลับ การปิดบังใบหน้าจริง ๆ ของเจ้าหน้าที่ คือการ save ชีวิต และ save การทำงานในอนาคต วันนี้เราจะข้ามฝั่งไปดูคอมเมนต์จากเพื่อนบ้านชาวเวียดนามกันค่ะ ว่าทำไมเขาถึงอยากให้ตำรวจบ้านเขาทำแบบนี้บ้าง โดยเริ่มจากคอมเมนต์แรก ไทยนำหน้าเราไปก้าวหนึ่งเรื่องการสร้างคอนเทนต์เสมอ ตอนแรกเห็นรูป นึกว่าเป็น fan art ทำขำๆ ที่ไหนได้ เพจทางการของตำรวจสามชุกโพสต์เองเลย การใช้ AI ปิดหน้าสายสืบ ทั้งฉลาดและช่วยให้ประชาชนไม่กลัวข่าวอาชญากรรมที่ปกติน่าเบื่อ ขอนับถือจริงๆ คอมเมนต์ต่อมา เจ๋งตลอดไปนะตำรวจไทย ถ้าเวียดนามบ้านเรามีวิธีทำสื่อสารแบบนี้ ฉันคงขยันอ่านข่าวกฎหมายขึ้นเยอะ วิธีการเข้าถึงแบบนี้ช่วยลดช่องว่างระหว่างประชาชนกับรัฐได้มาก ไม่จำเป็นต้องทำหน้าเครียดตลอดเวลา ถึงจะเรียกว่าเป็นตำรวจเก่ง คอมเมนต์ต่อมา ฉันนับถือวิธีที่เขาเปิดเผยว่าใช้ AI จริงๆ เขาไม่ได้หลอกประชาชนว่าใส่ชุดนั้นจริง แต่เขาอธิบายชัดเจนว่าเพื่อปกป้องสายสืบ ความโปร่งใสบวกกับอารมณ์ขัน นี่แหละคือหัวใจสำคัญที่ชนะใจชาวเน็ต เวียดนามเราควรเรียนรู้จุดนี้ คอมเมนต์ต่อมา ส่วนตัวผมรู้สึกว่า รูปพวกเนี้ยดูราคาถูกยังไงไม่รู้ ตำรวจเป็นตัวแทนของกฎหมายและความศักดิ์สิทธิ์ พอเอารูปเจ้าหญิงดิสนีย์มาใส่แบบนี้ ใครจะไปเกรงใจ มันอาจจะดังนะ แต่ในระยะยาวจะทำให้ความน่าเกรงขามต่ออาชญากรหายไป คอมเมนต์ต่อมา การใช้ AI ปิดหน้าเป็นเรื่องดี แต่จำเป็นต้องทำเกินเบอร์ขนาดนี้ไหม สามารถใช้เอฟเฟกต์ที่เป็นมืออาชีพกว่านี้ได้ แทนที่จะเปลี่ยนตำรวจเป็นตัวละครการ์ตูน มันดูเหมือนเรื่องตลกมากกว่าการจับกุมคนร้ายจริงๆ ฉันไม่สนับสนุนวิธีนี้ คอมเมนต์ต่อมา ถ้าคนร้ายใช้ AI สร้างรูปปลอมเป็นตำรวจแบบ55เพื่อไปหลอกลวงประชาชนบ้างจะทำยังไง เส้นแบ่งระหว่างความสร้างสรรค์กับการทำให้เข้าใจผิดมันบางมาก ฉันรู้สึกว่ารัฐบาลควรคงท่าทีที่จริงจังกว่านี้ในช่องทางสื่อสารทางการ คอมเมนต์ต่อมา บ้านเราถ้าพี่ๆตำรวจอำเภอลงรูปแบบนี้ วันรุ่งขึ้นคงมีหนังสือตักเตือนทันที เรายังยึดติดกับรูปแบบและระเบียบวินัยมากเกินไป ดูไทยสิ เขาพลิกแพลงและรู้จักใช้เทคโนโลยีมาทำภาพลักษณ์ใหม่ได้อย่างชาญฉลาด คอมเมนต์ต่อมา คนเวียดนามเราอ่ะก็ชอบเล่นมุกนะ แต่ดูเหมือนสภาพแวดล้อมเรายังไม่อนุญาตให้มีความขบถในเชิงบวกแบบนี้ เห็นตำรวจไทยแล้วรู้สึกว่าเขาใกล้ชิดกับวัยรุ่นมาก นี่สิถึงเรียกว่าการประชาสัมพันธ์ที่มีประสิทธิภาพ ไม่ใช่แค่แขวนป้ายคำขวัญที่ไม่มีใครอยากอ่าน คอมเมนต์ต่อมา ฉันประเมินค่าเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลตรงนี้สูงมาก ในสายงานตำรวจสืบสวน การเผยโฉมหน้าเจ้าหน้าที่เป็นเรื่องต้องห้าม เพราะอาจถูกล้างแค้นหรือทำให้เสียงานในอนาคต การใช้ AI เปลี่ยนเป็นตัวการ์ตูนช่วยซ่อนตัวตนจริง และทำให้รูปดูไม่น่าเกลียดจากการเซ็นเซอร์เบลอๆ นี่คือการผสมผสานที่ยอดเยี่ยม ระหว่างงานในหน้าที่กับเทคโนโลยี คอมเมนต์ต่อมา นอกเหนือจากแง่มุมที่ตลกขบขันแล้ว นี่คือบทเรียนเกี่ยวกับการทำให้แบรนด์มีความเป็นมนุษย์มากขึ้นสำหรับหน่วยงานภาครัฐ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมีความใกล้ชิดสนิทสนม เหมือนตัวการ์ตูนที่เราชื่นชอบ ความไว้วางใจของประชาชนก็จะเพิ่มขึ้น เมื่อประชาชนไว้วางใจและรักตำรวจ การแจ้งความหรือให้ความร่วมมือกับพวกเขาก็จะง่ายขึ้นมาก อย่าประมาทภาพ AI ที่ดูตลกเหล่านี้ พลังของมันอยู่ที่การเชื่อมโยงทางอารมณ์ คอมเมนต์ต่อมาดูสิ หน้าตาเหมือนซินเดอเรลล่าเลย แม้แต่คุณยายของฉัน ถ้าฟื้นคืนชีพขึ้นมา ก็คงไม่กล้าล้อเลียนเธอหรอก คอมเมนต์ต่อมา ฉันคิดว่าผู้ให้บริการขนส่งของเวียดนาม และแกร็บนั้นยอดเยี่ยมมาก ส่วนผู้ให้บริการขนส่งของไทยนั้น ดียิ่งกว่า คอมเมนต์ต่อมา เราว่าไรเดอร์กับ Grab ที่เวียดนามก็ดีสุดๆแล้วนะ แต่ของฝั่งไทยคือยิ่งกว่าอีก คอมเมนต์ต่อมา ดูเหมือนจะสนุกดี แต่ฉันก็แอบกังวลนิดหน่อย ตำรวจเป็นสัญลักษณ์ของความจริงจัง ถ้าพวกเขาทำเกินไป พวกเขาจะไม่เสียความน่าเชื่อถือหรอ คอมเมนต์ต่อมา ถ้าเป็นเวียดนามทำแบบนี้คงโดนเรียกไปสอบสวนทันที แต่ก็ควรถามตัวเองว่าทำไมประชาชนถึงไม่สนใจข่าวทางการ เอาจริงๆ ตอนเห็นข่าวนี้ครั้งแรก ใครจะไปคิดคะว่าวันหนึ่งเราจะได้เห็นเจ้าหญิงดิสนีย์ แก๊งหมวกฟาง หรือแม้แต่ซานตาคลอสไปยืนแถลงข่าวจับแก๊งค้ายาหน้าปากซอย ฟังดูเหมือนพล็อตหนังหรือ fan art ใช่ไหมคะ แต่ไม่ค่ะ นี่คือเรื่องจริงจากเพจสถานีตำรวจไทยของเราเอง ตอนแรกเพื่อนบ้านเวียดนาม นึกว่าเป็นภาพตัดต่อเล่นขำๆที่ไหนได้ เพจทางการโพสต์เองเลย แล้วก็กลายเป็นไวรัลยาวไปถึงเวียดนามทันที แต่ช้าก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าพี่ๆตำรวจเขาใส่ชุดคอสเพลย์ลงพื้นที่จริง ความจริงคือทั้งหมดนี้คือพลังของ AI ผู้กำกับสถานีออกมาเฉลยชัดเจนว่าเหตุผลหลักไม่ใช่เพื่อความฮาอย่างเดียว แต่คือเรื่องความปลอดภัยของชุดสืบสวน เพราะตำรวจสืบสวนต้องทำงานลับ การโชว์หน้าเท่ากับเสี่ยงต่อชีวิต เสี่ยงต่อการทำงานในอนาคต แทนที่จะเบลอหน้าแบบเดิมๆ ที่ดูน่ากลัวและแข็งๆ เขาเลยเลือกใช้ AI เปลี่ยนเป็นตัวละครดังแทน ทั้งซ่อนตัวตน แถมยังทำให้ข่าวดูเข้าถึงง่ายขึ้นด้วย พอข้ามไปดูคอมเมนต์ชาวเวียดนาม บอกเลยว่าสนุกมาก ฝั่งที่ชอบก็ชอบสุดใจ บอกว่าไทยเก่งเรื่องคอนเทนต์ทำข่าวกฎหมายที่ปกติน่าเบื่อให้น่าอ่าน บางคนบอกเลยว่าถ้าตำรวจเวียดนามสื่อสารแบบนี้ เขาจะขยันติดตามข่าวบ้านเมืองขึ้นเยอะ หลายคอมเมนต์ชื่นชมเรื่องความโปร่งใส ที่ตำรวจไทยบอกตรงๆว่าใช้ AI เพื่อปกป้องเจ้าหน้าที่ ไม่หลอก ไม่แถ ความจริงใจบวกอารมณ์ขัน คือสิ่งที่ชนะใจคนดู แต่แน่นอนค่ะ ก็มีฝั่งที่กังวล บางคนรู้สึกว่ามันดูไม่ขลัง กลัวว่าภาพลักษณ์ตำรวจจะดูไม่จริงจัง หรือกลัวว่าจะมีคนเอา AI ไปปลอมตัวเป็นตำรวจหลอกประชาชน ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก มันสะท้อนว่าเส้นแบ่งระหว่างความสร้างสรรค์กับความน่าเชื่อถือมันบางจริงๆ สุดท้ายแล้ว เรื่องนี้อาจไม่ใช่แค่ภาพฮาๆแต่มันคือบทเรียนสำคัญของหน่วยงานรัฐ เรื่องการทำให้ตัวเองดูเป็นมนุษย์มากขึ้น เพราะเมื่อประชาชนรู้สึกใกล้ชิด ความไว้วางใจก็จะตามมา และเมื่อคนไว้ใจตำรวจ การให้ความร่วมมือก็จะง่ายขึ้นมาก